สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวสองล้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub ช่องที่จะพาเพื่อนเพื่อนไปสัมผัสโลกของรถจักรยานยนต์จากทุกมุมโลก ทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดรถแนวสปอร์ตทัวริงสกูตเตอร์หรือแม้แต่รถในตำนานที่ยังคงตราตรึงใจคนรักมอเตอร์ไซค์เสมอ และวันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นสุดพิเศษจากแบรนด์ที่กำลังมาแรงในตลาดโลกตอนนี้ โดยเฉพาะในอินเดียและเอเชียใต้ กับการเปิดตัวของรถที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมาก เพราะมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีแห่งอนาคตและดีไซน์สปอร์ตที่ล้ำสมัยสุดๆ ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพาไปพบกับ TVS M1-S 2026 รถสปอร์ตไบค์รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างกระแสแรงในปีนี้ TVS เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถจักรยานยนต์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์ตลาดล่างอีกต่อไป แต่สามารถสร้างสรรค์รถที่มีเทคโนโลยีระดับโลกและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่แพ้ค่ายญี่ปุ่นเลยทีเดียว โดยเฉพาะในรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง M1-S 2026 ที่ถือเป็นการก้าวกระโดดของ TVS ในการพัฒนาไบค์แนวสปอร์ตเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ทั่วโลก ก่อนอื่นต้องบอกว่า TVS M1-S 2026 ถูกออกแบบมาให้เป็นรถสปอร์ตน้ำหนักเบา ที่เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่หน้าใหม่และสายขับจริงจัง ตัวรถใช้ดีไซน์แบบ super naked ผสมสปอร์ตสตรีทดูเท่ดุดันและล้ำอนาคตสุดๆ เส้นสายของแฟริงออกแบบให้เฉียบคม มีครีบระบายอากาศข้างลำตัวเหมือนรถในสนามแข่ง ไฟหน้าคู่ทรงแคบเป็นแบบ full LED ที่ให้ลุคคล้ายตาของเหยี่ยวทำให้ด้านหน้าดูดุดันและทรงพลังมาก เมื่อมองโดยรวม TVS M1-S 2026 ดูมีความกระทัดรัดแต่น่าเกรงขาม โครงสร้างเฟรมใช้วัสดุ lightweight แบบไฮเทค ช่วยให้ตัวรถมีน้ำหนักเพียงประมาณ 150 กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งเบากว่าคู่แข่งหลายรุ่นในคลาสเดียวกัน ช่วยให้การควบคุมคล่องตัวและตอบสนองได้ไวขึ้น โดยเฉพาะในการเข้าโค้งหรือขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น เครื่องยนต์ของ TVS M1-S 2026 เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้หลายคนต้องหันมามอง มันมาพร้อมเครื่องยนต์1สูบขนาด 175 cc DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยของเหลวพร้อมระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดย TVS ร่วมกับ Bosch เพื่อให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำที่สุด เครื่องยนต์นี้ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 20.5 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 17 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าแรงและจัดจ้านมากเมื่อเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีดพร้อม slipper clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนนุ่มและลดแรงกระชากขณะ change เกียร์ลง ระบบนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรามักเห็นในรถสปอร์ตระดับกลางขึ้นไป แต่ TVS กล้านำมาใส่ใน M1-S 2026 เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือระดับ ระบบกันสะเทือนก็ไม่ธรรมดาด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ Upside Down Fork สีทองจากโชวะที่ให้ความมั่นคงและตอบสนองไวขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับระดับได้ตามน้ำหนักผู้ขี่หรือสไตล์การขับ ระบบนี้ทำให้การเข้าโค้งและการขับในทางขรุขระนุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น ในด้านเบรก TVS M1-S 2026 มาพร้อมดิสเบรกหน้าขนาด 300 มิลลิเมตรและดิสหลัง 240 มิลลิเมตรพร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel เต็มรูปแบบช่วยให้การหยุดรถมั่นใจแม้ในสภาพถนนเปียกหรือขรุขระ ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยระดับเดียวกับรถสปอร์ตไบค์รุ่นใหญ่เลยทีเดียว หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ TVS M1-S 2026 น่าตื่นเต้นคือเทคโนโลยีอัจฉริยะ Smart X Connect ซึ่งเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธผ่านแอปของ TVS ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้บนหน้าจอ TFT สีเต็มรูปแบบเช่นความเร็วรอบเครื่องอุณหภูมิการแจ้งเตือนสายเข้าข้อความหรือแม้แต่ระบบนำทางแบบ Turn by Turn Navigation เรียกว่าให้ประสบการณ์แบบรถพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ หน้าจอแสดงผลของ M1-S 2026 ยังมีโหมดการขับขี่ 3 รูปแบบได้แก่ Urban Sport และ Rain ซึ่งจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบเบรกให้เหมาะกับสภาพถนน ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสนุกในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในด้านดีไซน์ตัวรถ TVS M1-S 2026 มาพร้อมเส้นสายแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมได้ดีเยี่ยม มีแฟริงข้างที่ดีไซน์ให้ช่วยระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ทรงแคบสไตล์สปอร์ตและไฟเลี้ยวแบบแยกดีไซน์โฉบเฉี่ยวเข้ากับท้ายรถได้อย่างลงตัว เบาะนั่งแบบแยก 2 ตอน Split Seat ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและให้การนั่งที่สบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน เบาะหน้าถูกวางตำแหน่งให้เหมาะกับท่าทางการขี่สไตล์สปอร์ตแบบไม่เมื่อยแม้ขับนานๆ พูดถึงล้อและยางบ้างครับ ล้อเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว แบบ 10 ก้านน้ำหนักเบายางหน้าใช้ขนาดเศษ 110 ส่วน 70 และยางหลังเศษ 140 ส่วน 70 ให้การเกาะถนนดีเยี่ยมเหมาะทั้งการขับในเมืองและบนทางไกล ส่วนระบบไฟทั้งหมดเป็นแบบ Full LED ตั้งแต่ไฟหน้าไฟเลี้ยวไปจนถึงไฟท้ายรวมถึงมี Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยและให้ลุคทันสมัยในสไตล์รถยุโรป TVS ยังให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ อย่างเช่นการใช้คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำรวมถึงระบบสตาร์ทมือไฟฟ้าระบบใหม่ที่ทำงานเงียบและรวดเร็วมากกว่ารุ่นก่อนๆ ในเรื่องของสมรรถนะ TVS M1-S 2026 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 9 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถในพิกัดนี้ อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีสำหรับรถแนวสปอร์ต 175 ซีซี เหมาะกับผู้ที่ต้องการความแรงแต่ยังอยากได้ความคุ้มค่าในระยะยาว อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบคือเสียงเครื่องยนต์ของ M1-S 2026 ที่ TVS ปรับจูนมาให้มีเสียงทุ้มหนา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเสียงไม่ดังจนเกินไปแต่ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังแบบรถสปอร์ตจริงๆ มาดูในส่วนของสีสันที่เปิดตัวกันบ้าง TVS M1-S 2026 มาพร้อมสีหลักทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีแดง Metallic Fire Red ที่ดูร้อนแรงสีดำ Phantom Black ที่ให้ความรู้สึกดุดันและสีน้ำเงิน Electric Blue ที่ดูโดดเด่นและทันสมัย ซึ่งแต่ละสีจะมีลวดลายกราฟิกเฉพาะตัวที่สื่อถึง DNA ความสปอร์ตของ TVS อย่างแท้จริง ด้านราคานั้น TVS M1-S 2026 เปิดตัวในตลาดเอเชียด้วยราคาประมาณ 89,900 บาทไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะได้ทั้งเครื่องยนต์ทรงพลัง เทคโนโลยีอัจฉริยะหน้าจอ TFT ระบบ ABS และดีไซน์ระดับพรีเมียมในราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งญี่ปุ่นในคลาสเดียวกันเกือบ 20,000 บาท สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตแนวใหม่ ที่ขี่สนุกเท่ล้ำสมัยและราคาจับต้องได้ TVS M1-S 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก มันเหมาะกับทั้งคนที่เริ่มขี่สปอร์ตไบค์คันแรก หรือผู้ที่อยากได้รถสำหรับใช้งานประจำวันแต่มี feel แบบรถสนาม ลองนึกภาพดูครับเมื่อคุณขี่ TVS M1-S 2026 ผ่านถนนยามค่ำคืนไฟหน้า LED สีขาวสว่างตัดกับแสงไฟถนนตัวรถดีไซน์ล้ำสมัยสะกดทุกสายตา เสียงเครื่องยนต์เบาแต่มั่นใจทุกการบิดคันเร่งคือพลังแห่งความเร้าใจที่อยู่ในมือของคุณ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม M1-S 2026 ถึงกลายเป็นกระแสแรงในตลาดตั้งแต่เปิดตัว เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตระดับกลางเท่านั้น แต่มันคือก้าวสำคัญที่ทำให้ TVS ขึ้นมาเทียบชั้นกับค่ายใหญ่ระดับโลกอย่างเต็มตัว